Happy happy birthday Love it เฮ้มังคีลาสัต
5 6 7 8
ฮะเฮ้ลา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  Happy
มันไม่ได้มันขนาดนั้นปะวะ ขอกอดเหรอ ไม่เอาไม่ให้กอดเอ๊ะจะกอดอีกแล้วไม่ให้กอดไม่เอา ไม่เอา
โอ้นาฬิกาอยู่นี่เจอละ
อยู่ใช่ไหม
ไม่ผิดหวังในตัวเองว่ะ เก็บเงินแป๊บนึงนะ
โอ้ยเงินเยอะด้วยครับ กูขอร้องมึงอย่างหนึ่งได้ปะเปลี่ยนเป๋าตังค์
อะไร
สวัสดีครับ ทุกคน อ๋อตอนนี้อยู่ร้านข้าวครับ อยู่กับใครรู้ไหม อยู่กับใครรู้ไหม นี่ครับ
กระเป๋าตังค์ อยากได้ใหม่วันเกิดเพื่อนซื้อให้หน่อยสิ
พูดอย่างนี้เดี๋ยวก็มาเต็มเลยนะ
พูดเล่นไม่เอาครับผมอันนี้พูดเล่นจริงๆผมใช้เข้าไปนี้ของผมอยู่แล้วไม่ต้องซื้อนะครับขอร้องนะ บอกเขาไปซิว่ามันสวยไหมถามจริงมันไม่สวยหรอ
มันก็ดีมันก็โบฮีเมียนเดียว โบฮีเมียนแรปเลย
แรปโซดี้ ไม่ไปเอาเลย
นี่ซ่อมเสร็จยัง
ซ่อมเสร็จแล้วแต่ไม่ได้ไปเอาเพราะไม่มีเวลา แต่ดันมีเวลามากินข้าวกับเพื่อน งง
อยากเห็นบ้านเตไหมครับว่าบ้านเตอยู่ไหน <laughs> ไม่ให้ดูหรอก
เดี๋ยวนะ
น่ารักปะกูน่ารักปะ
น่ารัก เออนะมีคนให้มา
ล้างหน้าหรือเหงื่อออกกำลังกาย
เฮ้ยเพิ่งเห็นนี่คือตุ้มหูใหม่เหรอ
ใช่ น่ารักอ่ะ
ทำมาเมื่อไหร่เนี่ย
น่ารัก
เอ้ยมันดีนะเท่าไหร่เอ้ยไม่ใช่เท่าไหร่ทำมาเมื่อไหร่
มาวันนี้
โอ้พูดจริงเหรอเพิ่งใส่เลยใช่ปะกูก็ว่าอะไรก็ไม่เคยเห็นมาก่อน
ใช่
เออดีดีมันเป็นรอยยิ้มปะ
ใช่
โอ้โหกูเก่งมาก
วันนี้มีความเชพาร์คมากอลิสทอยบอก
มีความเลยนะ
เชพาร์ค
เออวันนี้หล่อก็ไม่อยากชมเท่าไหร่หรอก
อย่าหวั่นไหว
มีแต่แบงค์ 20แบบมึงพอไหมมึงเลี้ยงกูหน่อยสิ
ได้ดิครับ
วันเกิดทั้งทีอ่ะ
อันนี้นะครับคือสิ่งที่เตซื้อในทุกๆวันนะครับ ดู ก็จะมี เมล็ดฟักทองกระเทาะเปลือก ไม่รับถุงขอบคุณครับ สิทธิซื้อกระเป๋าวินนี่ว่ะ
ก็บอกเลยนะ
กระเป๋าวินนี่
คืออะไรกันบอก
ไม่รู้
กูไม่ได้ใช้สิทธิ์นั้นเลย
แต่มึงเป็นคนมีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์ที่จะพูด 30แล้วนะเขาบอก30แล้วนะคือด่าว่าแก่แล้วครับ โอ้ยเดี๋ยวนี้ต้องพูดจาดีๆ ไม่ได้เดี๋ยวโดนว่าอีก แก่แล้ว
ไอ้นั่นนี่มันน่ารักจริงๆซับมันก่อนนะเดี๋ยว
ขอซับกูด้วย เดี๋ยวซับมันอย่างเดียว
โอ้โห
โอ้แล้วกูอะไรเนี่ยมาซับมันต่อหน้า
โอ้นี่คือแตะไปทีเดียวเหรอ
ใช่ครับก็แต่งหน้าไง
ไปโอ้โห
ฝาก entertain เพื่อนก่อนฝาก entertain ก่อน แป๊บนึงนะ
สวัสดีครับทุกคน ทำไมหล่ออย่างนี้ปะปีใช่ครับวันนี้ผมชมมันไม่หยุดปากมันหล่อมาก เราต้องถ่ายรูปให้มันแล้วถ่ายรูปให้มันอีก เก็บกระเป๋ามันนะครับ เฮ้ยพี่นี่คุ้นๆอ่ะ
เราจะโดนเก็บลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
BG ป่ะ
มาทูเฮเว่นอ่ะ
ไม่ใช่ Massachusetts ครับของ Bee Gees
อ๋อเป็นชื่อหนึ่งในรัฐของอเมริกา
รู้จักป่ะ ใช่
อันเดียวกันปะเนี่ยถูกปะแมสซาชูเซตส์
ใช่
อุ้ยเสร็จแล้วครับ
ผมใหม่เขาหล่อนะครับวันนี้เขาตัดผมใหม่มา
นี่ผมอะตัดผมมาเพื่อไอ้นี่เลย เขาเรียกว่าอะไรอะ สาวออฟฟิศ 2,000 ปีครับผมจะไว้ผมทรงนี้
มึงเล่นเป็นอะไรสาวออฟฟิศเหรอ
ใช่เล่นเป็นสาว
<laughs> ทุกเรื่องเลยนะกี่เรื่องนะที่
โอ้โหกูแต่งหญิงทุกเรื่องเลยจะเป็นบ้าอยู่แล้ว จริงๆลองดิหอนี้ชะนีแจ่ม
อะไร
หญิงปะป้าแจ่มโคตรโคตร
ไม่แต่หอนี้ฉันจะเป็นสาวสูงวัยหน่อยป่ะที่แต่งงานเป็น
ใช่ใช่เป็นป้าแจ่มไงเจ้าของหอ แล้วก่อนหน้านี้อะไรที่แต่งหญิงอะ
ไม่มีแล้วไม่ใช่เหรอโอ้โห
มึงบิดเอาไปแบบ ไอ้นี่ได้เลย
พี่ครับมีน้ำมันเหลือไหมครับพอดีผมจะให้น้ำมันไป โอ้โห สอบพี่ผมพันปี <laughs> สอบพี่สองพันปีเปิดเมื่อไหร่นะครับ
เปิดมะรืนนี้เปิดวันที่22สำหรับตัวผมนะแต่ว่าตอนนี้กองเขาเปิดเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ถ่ายไปเยอะแล้วเหมือนกัน
กับใครพี่ออมสุชาปะ
ใช่ Please say Mahakita
Mahal Kita เป็นภาษาฟิลิปปินส์แปลว่าให้ลองพูดมาสิ
Mahakita
แปลว่า I love you
Mahakita
Mahal Kita Mahal Kita
Mahakita แต่ถ้าพิตะล่ะพิตะพิตะพิตะคน
ไปหมดละความซินเดอเรลล่ ผมได้ฟิล์มมาเดี๋ยวผมจะไปถ่ายเพื่อนๆนะครับ Fuji Premium 400
Happy Birthday พี่เตกันเต็มเลย
จริงเหรอ
เหมือนไม่ใช่ไลฟ์กูแล้วเนี่ย
ไหนก่อนดูในไลฟ์ด้วยสิ Please say Selamat malam
Selamat malam ก็คือสวัสดีปกติ
Selamat malam อินโดนีเซียปะ
ใช่
Oh my god เฮ้ยมีคนขอมาไลฟ์ด้วยอ่ะ
ใครอ่ะ อันนี้อันไหนคือคนขอไลฟ์ด้วยอันนี้เหรอ
ไม่เออ
Go to live with หาผู้โชคดีไหม
เอาดิเอาดิอยากคุยกับคน
พอละ ไปกินข้าวดีกว่า
มาแล้วเหรอ
ข้าวอ่ะยัง
อืม
แต่ตอนเนี้ยไอ้ที่มาคืออะไรวะ
อะไร ตีนกาใช่ปะ
ไม่ใช่
สิว
ไม่ใช่
อะไรอ่ะขี้ตาเหรอ
อืม
ง่วงอ่ะ ติดสติกเกอร์นี้บนมือถือมึงได้ไหม
นี่คือรูปใครอะ รูปมึงเหรอ
อืม
2 ขวบ 9 เดือนครับผม ไม่น่าโตนะครับคนคนนี้
มาน่า
สรุปว่าอ่านดงปราชหรือว่าด
เขาบอกว่าดงปราช
งปราชดงปราช
กูไปอ่านของพี่เขาเป็นพี่เราป่ะโบกี้ไลออนอ่ะ
น่าจะใช่ น่าจะเป็นพี่เรา
เขาเป็นพี่เราใช่ไหม
ใช่
พี่โบกี้ไลออนเขาเป็นคนค้นพบคำนี้ขึ้นมาเขาบอกว่า
ใช่ โอ้ย
เขาบอกว่ามันเกี่ยวกับ เขาบอกว่ามันเกี่ยวกับ อะไรนะเอาใหม่เขาบอกว่าเดอะทอยเป็นคนพูดแล้วเขาก็ได้ยินมาแล้วเขาก็เลยเอาคำเหมือนไม่รู้แปลอะไรก็เลยเอาคำนี้ทักไปหาคนที่เขาแบบ
เดือดถอยเป็นคนพูดบ้าหรืออะไรสักอย่าง อืม
ชอบอะไรเงี้ย
อ๋อ
เท่าที่ถ้าจำไม่ผิดนะแล้วคนที่ชอบก็ตอบมาเขาบอก
อ๋อ
เอออยากมีขี้ตาจริงด้วยอ่ะมึงเห็นได้ไงอ่ะ
โอ้โห กรเท่าบ้าน สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่เต้
ขอบคุณครับ
แต่ผมว่าต้มหัวนี้ดีนะ
ดีดีดีมันทำให้มึงดูเป็นคนยิ้มปกติไม่ค่อยยิ้มไง
ใช่ใช่ เป็นคนแบบยิ้มก่อนแต่ไม่ต้องนัด
อืม
เดี๋ยวโดนอีก
อืม ไม่เลยทำให้มึงต้องเข้ายิมบ่อยๆด้วย
ใช่เขายิ้มไง
อืม
โอ้โหอกเป็นอก
ขึ้นปะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ของใครอ่ะ
ของฉัน
อืม
สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ออฟจากบอยต้วน
กินอาหาร
ไม่เคยผิดหวังกับคนคนนี้จริง
พี่บอย มาเห็นหน้าค่าตากันหน่อยสิ ไลฟ์กับกูได้ปะ
ๆนะกูขอไลฟ์กับมึงหน่อย
อืมจะมีอ่ะ
เซ็นมาเซ็นมา
เออ มึงว่าตลกนะ
เน็ตมึงไม่ดีปะเนี่ย
ดีดีเนี่ยได้ละ
โอ้ยมันโหว ต้องปิดลำโพงคนนึงปะ
ได้ เขาถามว่ามีซิกแพคยังปรับรู้ ขออัปเดต progress ของปาปีนะครับตอนนี้ต้องเพิ่มนมก่อนเพราะว่า
ใช่ครับ
นมแฟบ
มันแบบมันโบกอะทำไงดีอะให้กูปิดเหรอ ปิดยังไงอะ อันนี้ได้ปิดแล้ว ได้ปะของมึงได้ปะ
ได้ครับ พวกพี่ทำอะไรกันอยู่กำลังจะทานข้าวครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าปิดแล้วมันจะได้เขาจะได้ยินเท่าเดิมปะ
ได้ยินนี่เท่าเดิม เต็มเลย นี่คือเมนูของ นี่ครับ
ไป eat clean
นี่ มีขโมงเลย เฮ้ยเหมือนถ่ายซีรีส์กันมันมีสองกล้องเลย
เออ
ดูดิ
อันนี้กล้อง A อันนี้กล้อง B กล้อง B รับหน้ากล้อง A insert
อินเสิร์ตอาหาร
นี่นะครับ
เพราะตอนแรกจะเลือกปลาหมึกแต่ปลาหมึกผมว่ากลางคืนถ้าเท่าที่ผมคิดนะมันน่าจะคอเลสเตอรอลสูงกินปลาน่าจะดีกว่า
เพื่อนเราไปกินข้าวกันปกติไหมเดี๋ยวรอข้าวเพื่อนมาก่อนเดี๋ยวค่อยกิน
โอเค นี่คือซีรีส์เรื่องคนละที่มีคนบอก
ใช่ <laughs> คนละที่เดียวกัน
คนเดียวที่เดียวกัน
จะ30แล้วนะพ่อ
อังโปกิโก
แปลว่าอะไรอ่ะ
มีคนบอกอ่ะให้พูด Happy birthday พรุ่งนี้ครับ tomorrow but it's okay I can accept โยโยโยหนังพ่อ
<laughs> พูดจาระวังหน่อยเพื่อน
โยโยโย
ไม่ได้นะ
หนังอะไรครับ
หนังอะไร
bro เป็นหมาแล้ว bro อะ bro อะ หัดเกรงใจรุ่นพี่ล่าเราพิษนายมั้งนะ
โอ้ ดู
มึงเห็นว่าใครมา
เห็น คนที่ชอบเดินเข้ามาแล้วก็อย่างเงี้ย
อ๋อ มันออกเสียงประมาณนี้ครับ Please say มิงกะลาบามิงกะลาบา today is Focus second anniversary today อ้าว ไม่ใช่ yesterday เหรอครับ Hope you smile every day โอเค อันนี้คือที่ไลฟ์รอเพราะเพื่อนกินร้อนไม่ค่อยได้เดี๋ยวฟันปลอมหลุด <laughs> รอมันเย็นก่อน ยิ้มสวยจังครับ โอ้ยด็อกเตอร์ธนวัฒน์ผมยิ้มสวยจังครับ
อุ้ยอันนี้คือคนที่ทำฟันให้ฉัน
เห็นว่ามันมีเหมือนมียาเลยรู้สึกว่าพี่เขาต้องเป็นใครสักคนอ่ะเหมือนแบบต้องอ่านคอมเมนต์เขาว่าไม่รู้ทำไมอันนี้คือคนที่ทำฟันให้เหรอ
ใช่พี่อ้ำ
อ๋อ อย่าพาดพิงโรงเรียนผม
โหเขาโกอินเตอร์แล้วเดี๋ยวนี้เขาไป ทำฟันที่สิงคโปร์ไปบรรยายไปอะไร โด่งดังใหญ่แล้วจ้ะ
เขาอยากวิ่งรอบสนามอ่านเลยดิ
อยากให้พี่อ๊อฟอ่านคอมเมนต์หนูจะวิ่งรอบสนาม3 รอบเลยค่ะ
ไปเลยแต่เป็นสนามกีฬารังนกที่ประเทศจีนใหญ่มากใหญ่ที่สุดในโลก
ใช่ครับ
ไม่รู้ใหญ่ที่สุดก็แต่ใหญ่ๆอ่ะ
ดงประกจึก นี่ก็มาแปลกเกิน
Hi happy birthday and happy second anniversary พี่ เออแต่คนต่างชาติเขาชอบพิมพ์พี่แบบ PHI เนอะ
PHI เหรอ
แบบพี่อย่างเงี้ย
คุณตะวัน
วันนี้ไปฟิตเนสมาครับ พี่เตให้ดูจานข้าวอีกนานไหมขอโทษครับ
อะไรนะ
พี่เตให้ดูจานข้าวอีกนานไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นวันเกิดที่ ทำงานต่อเนื่องพรุ่งนี้กับมะรืนนี้ครับ
โอ้เลิกดึก
เลิกดึกด้วย
ทุกวันเลย2 วันติด
ก็เลยต้องวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เลิกไม่ดึกในอาทิตย์นี้ เลิกเลยทำอะไรกันถามตรงนี้พี่บอย
พี่บอย
หนังกินอาหารเม็ดไม่ใช่หรอ บอกกูให้ใจเย็นๆหน่อยเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนข้าวมาแล้วไปกินข้าวดีกว่า
อาหารเม็ดหรืออาหารก้อนก็เรื่องของฉันลาไปก่อน
ไปสิ
ทำไมอ่ะ
ไป
ไปไหนอ่ะ
ไฟเขียว
ไฟเขียว กูบอกให้ทำอะไร
อ๋อเอ้ยหารูปให้พี่ออฟเร็ว
ทำอะไรกันอยู่
หารูปให้พี่ออฟเร็ว
มึงก็รอก่อนขอลง story ก่อน
แต่หมูไปแล้วก็ปึ้ง
ได้เนี่ยได้น่ารักศิลปินที่กูชื่นชอบ
เริ่มหิวแล้วอ่ะ
Slot Machine มึงว่ากูเป็นคนแรงแรงปะ
แมลงแมลงเลยอย่างงี้แมลง
ได้โอเค
น้องอ๊อฟจะกินอะไรลูก
กูจะกินแกงหอยขม
เหมือนอยู่ในดงอะไรสักอย่าง ดูได้ไง เฮ้ย แค่นี้เหรอ
เดี๋ยวมันไม่เท่
ใกล้ๆใกล้หน่อยใกล้หน่อย เอายาก ใครจะแฉใครก่อน ผมก่อน มองหน้ากันด้วยสิ30 วินาที พร้อมแล้ว แฉครับ
อุ้ยไม่ดีให้แฉอุ้ยอะไรอะไรอ่ะ
อะไรยังไม่ได้พูดเลยเลยยังไม่ได้พูดเลยเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ทำไมชอบกินงานแล้วติดฟัน
ยังไม่ซ้อมรอบ run through
ยิ้มสิ ทำไมชอบกินงาติดฟัน ฮะ กินดึกๆไม่ดีไม่ใช่หรอ แล้วก็ชอบอึแล้วไม่กดเลยนะ
เอาอย่างตาเตแฉออฟนะ1 2 3
ไอหัวนมเล็ก
เฮ้ย
ขำเอง ขำเองเพราะผมก็เล็กเหมือนกัน
พี่เต้อย่างนี้
ทำเป็นเล่นคูล แคปชั่นไอจีคิดเองไม่เป็นไรต้องให้กูคิดให้ ถ่ายรูปก็ไม่ชัด ถ่ายรูปก็เบลอ ฟันก็เปาะ เคี้ยวเต้าหู้ฟันก็แตก
ทำไมมันดูจิ้นจิ้นวะ
เฮ้ยทำไมมันไม่ขยับเลยอะ
พรุ่งนี้สองโมงก่อนนะคือพี่เอ็กซ์ก็จะซื้อพี่ก็บอกว่าสายเดียวกันเลยสายลังเลแล้วก็โดนดิวได้
ไป
โมงนึงเมื่อไหร่ ตรงไหนพี่ จ้า เนี่ยดิ
ใช่ครับตั้งใจ
มึงว่าหอยนี้มันตายยังอ่ะ
โอ้มันตายแล้วไม่เห็นเหรอ
ทำไมอ่ะ
ตายตาหลับไงตายตาหลับ หอยมันตายตาหลับ นายลงรูปไหน
กูลงรูปนี้ หลาน
ครับลุง
โอ้ย นาเต
ด่ามันดิ
ลืมมันลัดเหมือนมาของลือ
เหมือนจริงๆไม่แบ่งใครเลย
พี่เจหยิบอันนี้มากันน้ำให้หน่อยครับ
คนนี้หน้าเก่า คนนี้หน้าใหม่ใสกว่าเดิมอีก
ปะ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 ทาดำทาดำทำ
อีแก่งเนิร์ด แก่งเนิร์ด แก่งเนิร์ด ได้อยู่แต่ว่า
พูดหน่อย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 แม่ผมยืน
หน่อยครับ
WJ รู้ไหมว่าทำไมผีเสื้อถึงตอมพวกเรา
เพราะพวกเราเป็นดอกไง
มึงเป็นอันนี้ปะ
การแล้วมึงเอามือถือไว้
ชอบครับ
ถามข้อแรกมีอยู่ว่า
ตอบไม่ได้ แม้แต่ตัวเองยังไม่รู้จักเชื่อว่าอย่างนั้นนะ
ใช่กัน
เป็นคนประเภทไหน
กันเหรอครับ
ไม่รู้ทั้งหมดที่นั่งอยู่ถ้าโดนคำถามว่าคุณเป็นคนประเภทไหน
น่ารักครับยาก
มันก็ยกตัวเองเหมือนกัน
เอาเหรอไม่รู้
น่ารักเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
งั้นจับมือหน่อย ขอโทษทีที่ลืมคนหล่อ
เอ้ยโห
คนจับมือคนหล่อลวง
หล่อลวง
ใช่ใช่อันนี้เป็นศัพท์ใหม่
อ๋อเหรอ
หล่อลวงนะ
หล่อลวง
หล่อลวงอะครับ
มาแต่ไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นท่าอะไรไว้ TikTok
มันเป็นแอปแอปพลิเคชัน
นี่คืออย่างเงี้ย
ฮะ
ใช่ลองฝรั่งพวกเนี้ย TikTok ซะหน่อยสักคลิป
เอ้ยเอ้ยทำอะไรกัน
เจอใครก็ไม่รู้อะ
แน่ใจเหรอไม่รู้อ่ะ
อุ๊ย โอ้โห
ไหว้ท่าอะไรกูไหว้ท่ากันเชียง กันเชียงปู
ลาก่อน เสื้อสวยมากรู้ป่ะเนี่ยเราจะชมตั้งนานแล้วว่าเสื้อสวย
แต่มันโป๊นะย่ะ
โป๊ที่ไหนก็ไม่เห็นโป๊เลย แล้วเธอโป๊จะมีอะไรให้ใครเห็น
นั่นน่ะสิ
ใช่ปะ
อะไรเนี่ยโอ๊ย
อยู่กับศัตรูของคุณอ่ะ สวัสดีครับ
แล้วก็น้องรักของคุณ แล้วก็พี่รักของคุณ สวัสดีครับ
ลืมเอาเงิน
ถ้ายำมาจากเพลงอะไรนะ
ไม่เคยเอามาอยู่แล้วจ้ะมึงอะ